ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานสำหรับงานลายไทยลายนี้นะครับ รายละเอียดจัดๆเลยนะครับ เป็นความกดดันมากๆเลยสำหรับผมนะครับ เพราะว่าพี่เขาจะเอารูปนี้ไปจดลิขสิทธิ์นะครับ เป็นของเขาเองแล้วก็จะเอาไปขึ้นเป็นช่อง YouTube ของเขาเองนะครับ ความกดดันมาเลยตกมาอยู่ที่ผมว่าผมจะทำได้อย่างที่เขาหวังไว้ไหมนะครับ แต่ผมก็เต็มที่นะครับ ผมทำให้เต็มที่สุดๆฝีมือของผมเลยนะครับ ด้วยความที่ผมชอบลายไทยอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยจัดให้แบบละเอียดละเอียดยิบๆเลย ด้วยค่าแรงที่เขาจ่ายมาด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจ่ายรอบแรกคือการมัดจำเต็มจำนวนราคางานเต็มๆเลย พอผมทำงานไปเขาอัดฉีดมาอีกหนึ่งรอบนะครับ อัดฉีดมาผมก็ยิ่งมีกำลังใจ ทำไปทำมาจนเสร็จงานจนผมส่งรูปไปเขาเสร็จเขาอัดฉีดมาอีกหนึ่งรอบ เป็นการทำงานที่มันมากและกดดันมากนะครับ และก็มันมีความละเอียดมากๆสำหรับผมนะครับ ก็จบไปอีกหนึ่งผลงานนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานผมไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ